จะเป็นคลิปเตือนภัยนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ไปเที่ยวประเทศลาวแล้วจะไปดอนเดชนะคะ แล้วจะซื้อตั๋วนะคะเลือกทัวร์นะคะ อย่าเลือกตั๋วสีฟ้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามิมโดนโกงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเอ่ออันนี้มิมจองกับผ่านทางโรงแรมนะคะ แล้วก็ในราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกีบ อันนี้คือพูดตรงๆว่ามิมโกรธมากนะคะ แต่ว่าโรงแรมก็รับผิดชอบด้วยการคืนเงินให้นะคะ แต่กว่าจะคืนเงิน เดี๋ยวมีภาพประกอบว่ามันหนักหนาสาหัสสักเท่าไหร่
อันนี้ไป ตั๋วนี้ป่ะให้เขาดู ใช่ไหม
มันต้นอเดชเหรอ
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้
แล้วอันนี้วนกี่รอบ
อันนี้ได้ออกกี่โมงครับ
อ๋อประมาณ เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งจะต้องไปวนรับอีกก็คือรถคันนี้คือจองไว้นี่นะคะทุกคนจองไว้แปดโมงแต่รถมารับเก้าโมงอ่ะเก้าโมง ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ดังในไทยได้ดังแน่บอกก่อน ก็คือก็คือว่ารถไม่รับเรานะคะก็คือไม่มารับเรา เออก็คือกลายเป็นรถเปล่าแล้วก็ต้องวนรับคนอื่นอีก ดังแน่เจ้านี้อย่าใช้บริการบอกเลย
ไปไม่รู้จะไปกี่โมงไปเถอะ ลงไปเอาเงินคืน
แล้วเอาเอาเงินคืนมาทางนั้นอ่ะอ่ะอัดคลิปไว้ด้วยเนี่ยจะได้ไปคุยกับตำรวจได้อย่างเงี้ย
จ่ายเงินคืนมาผมจะได้ไปรถอื่น
อ่ะทะเบียนเนี้ยอ่ะทะเบียนนี้เลยอ่ะ ใบเสร็จอะเก็บไว้
รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
เออรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะบอกเลยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ไปเถอะ ดูนู่น
ไปเอาเงินโรงแรมด้วย อุ้ย
กระเป๋านั้นเบา
ยังไงอ่ะ อ่ะนี่นี่ทุกคนเขาเอาเรามาจอดไว้ตรงนี้เว้ย
อืม แล้วบอกว่าคนละบริษัท
โอ้แล้วบอกว่าคนละบริษัทอ่ะ ตรงตรงริมฝั่งอ่ะ
อ้าว อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าให้จองให้จองตะเกียบจะจองเองบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อเองเอาเงินคืนก่อน
หนูจะขอเงินคืน
ก็ขี่หลายแห่งปานนั้นที่บอกสุดท้ายมีปัญหาบ่
โอ้ยขี้หายเอง
สุดท้ายมีปัญหาแต่ปกติเราเราก็ต้องมีอารมณ์เพราะว่าเฮ็ดจังซี่แห่ง
เออ
จังสิยังบ่ไปส่งอีกไหม
ไปป้าไปใส่มาเนี่ย
ไปปาไปพูนไกลๆพูน
ปาไปส่งตรงปาไปวางปล่อยไว้ตรงริมโขงแล้วก็ดับเครื่อง
จะไปหาบริษัทจะเอาคักๆกับบริษัทโดด จะใส่บริษัท
หนูไม่รู้แหละแต่หนูจะเอาเงินคืนแล้วเพราะหนูจองกับโรงแรมไป
ใช่โรงแรมต้องรับผิดชอบ
หนูไม่ได้จองกับบริษัท
เอาขออภัยด้วยที่ต่อนะ
อันนี้ก็คือหน้าที่โรงแรมไปเคลียร์กับบริษัทเองค่ะ แต่ว่าเราจองกับโรงแรมไปโรงแรมต้องคืนเงินเรา
บ่ได้ไปอีกแล้วเอาเงินคืนติดต่อบริษัทไปบ่รับติดต่อ
มิมเนี่ยจองทัวร์กับโรงแรมนะคะ โดยเป็นการจองรถตู้นะคะ ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น กีบนะคะจำนวน สอง คนนะคะ ก็ตก สองแสนแปดหมื่น กีบนะคะ ซึ่งพอมารู้ตอนหลังใช่แพงกว่า แต่คือมิมก็โอเคนะ มิมไม่ได้มีปัญหาเรื่องตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้คือมิมจองทัวร์ไว้รอบแปดโมงเช้าผู้ชายคนนี้มารับมิมเนี่ยตอนเก้าโมงเช้าซึ่งทางโรงแรมแจ้งมิมว่าเขาไปรับคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มิมก็ไปรับคนอื่นไม่เป็นไร แต่คือพอเวลาเขามาถึงปรากฏว่าไงคะรถตู้ว่างมากเลยค่ะ ไม่มีใครเลย ซึ่งมันน่ากลัวมากนะคะ บอกเลย แล้วหลังจากนั้นซึ่งเขาเนี่ยไม่มีคนที่ขึ้นรถตู้ไปด้วย เขาก็เลยเอาเราเนี่ยไปปล่อยไว้ริมฝั่งโขงนั่นเองนะคะทำให้เราต้องแบบเดินกลับโรงแรมนะคะ แล้วก็เราต้องขู่เขาอะว่าเราจะแจ้งตำรวจนะคะ คือเรากลัวมากเอาตรงๆนะ ตอนนี้เรากลัวมากนะคะ เพราะ สุดท้ายนะคะมิมจะต้องเออนั่งตุกๆนะคะ ไปบขสนะแต่ก็ยังดีนะคะ มีมีคนลาวใจดีหลายคนที่คอยช่วยอยู่ตรงนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันรักทุเลขนาดไหนนะคะ
ไปแล้ว คันบ่คืนเงินสิแจ้งความบอกเลย
โอ้ มันเสียหมดเลยเนาะ
สวัสดีค่ะพบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องป้าเดือนชาแนลนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพื่อนๆจ๋าเพิ่งจะเป็นข่าวไปหยกๆเรื่องรถตู้ ที่ บริการนักท่องเที่ยวแบบไม่มีประสิทธิภาพเลยเนาะนะคะ นี่ก็มาอีกแล้วอย่างที่ หัวข้อคลิปให้ดูไปแล้วเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นอีกกับนักท่องเที่ยวไทยเราที่ไปเที่ยวประเทศลาวเนาะนะคะ นี่การโปรโมทประเทศของเขาเหรอที่ทำกับนักท่องเที่ยวอย่างนี้เนาะโอ้ยเสียหน้าประเทศชาติมากๆเลยเสียภาพลักษณ์เสีย ทั้งคนลาวที่เขาดีๆอยู่ก็ทำให้เขาเสียไปด้วยเนาะนะคะเนี่ย น้องคนนี้เขาไปเที่ยวประเทศลาวเนาะแล้วทีเนี้ยเขาไปกับแฟนเขาแล้วทีนี้ก็ไปอยู่โรงแรมไปเช่าโรงแรมอยู่เนาะเวลา น้องเขาจะไปเที่ยวเขาก็เลยจะใช้ บริการรถตู้ใช่ไหมน้องก็เลยไปจองรถกับทางโรงแรมเนาะนะคะ ทีเนี้ยทางโรงแรมก็ รับจองให้แต่ก็คิดค่าบริการแพงกว่านิดหน่อยแต่ก็น้องเขาก็บอกไม่เป็นไรแต่ที่จริงแล้วอะไม่ว่าเราจะ ไปเที่ยวที่ไหนถ้าเราจอง รถกับทางโรงแรมนะคะเราจะเสียเพิ่มขึ้นเพราะว่าทางโรงแรมเขาก็คงจะมีค่าบริการอะไรของเขาอีกนิดหน่อยเนาะนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเราจองกับทางโรงแรมเนี่ยเราจะ เกิดอะไรขึ้นกับเราก็จริงอยู่เราเขาทางโรงแรมเขารับผิดชอบนะคะนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งเนาะ ตัวแอดมินเองก็เหมือนกันถ้าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยแอดมินจะจองกับทางโรงแรมเป็นดีที่สุดนะคะอย่าไปจองเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอดีเนาะนะคะทีเนี้ย ทางโรงแรมก็บอกว่า รถจะมารับแปดโมงเช้าก่อนที่จะมารับน้องที่โรงแรมเนี่ยรถเขาก็จะตะเวนไปรับคนอื่นๆก่อนใช่ไหมแล้วก็กว่าจะวนมาถึงน้องก็คงจะแปดโมงนัดกันแปดโมงเช้าแต่ถ้าเมืองไทยเรานัดแปดโมงเช้าก็คงจะแปด แปดโมงเช้าเนาะนะคะแต่ทีเนี้ยพอรถมาเห็นในคลิปใช่ไหมคะที่เขาบอกว่านัดกันแปดโมงเช้ารถมาเก้าโมงเช้า ดูสิคะแล้วบอกว่า รถนั่นน่ะอ่ะก่อนที่จะมารับน้องคนนี้ก็ไปตะเวนรับคนอื่นๆก่อนพอมาถึงน้องน้องเขาก็บอกว่า เอ้าในรถไม่มีใครเลย มาสายแล้วบอกไปตะเวนรับคนอื่นก่อนแล้วแล้วในรถก็ไม่มีใครสักคนเลยอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยรู้สึกกลัวมากเลยนะคะกลัวแบบว่ากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่ใช่บ้านเมืองของเราเนาะแล้วทีนี้ก็เลย น้องก็เลยบอกว่า เออจะทำยังไงทีเนี้ยน้องเขาก็เลยบอกว่าอืมรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยบอกว่าอยากจะขอเงินคืนคือไม่อยากจะไปละแต่อยากจะไปขอเงินคืนทีนี้ รถตู้คันนี้ก็พาน้องเขาไป วนไปแล้วก็พาน้องเขาไปจอดอยู่เอ่อเอ่อที่ไหนก็ไม่รู้ดูไปดูมาอ๋อเป็นที่ริมโขงเอาเอาน้องเขาไปจอดทิ้งไว้เอานักท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เหมารถไปเนี่ย เอาไปจอดทิ้งไว้ริมแม่น้ำโขงคิดดูสิคะเอาน้องไปทิ้งไว้ตรงนั้นเสร็จแล้วน้องก็เลยต้อง น้องก็เลยต้องเดินกลับไปที่โรงแรมเพื่อที่จะไปเอาเงินคืนที่โรงแรมเนาะนะคะทีนี้ก็ไปสอบถามทางโรงแรมเนาะน้องยืนยันว่าจะเอาเงินคืนเนาะทีนี้ทางโรงแรมเขาก็ต้องคืนเงินให้นะคะเพราะว่า นี่แหละที่บอกไปว่าไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวดีที่สุดก็คือเราจองรถกับทางโรงแรมเนาะนะคะเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทางโรงแรมเขารับผิดชอบเนาะนะคะเนี่ยเราถึงจะได้เงินคืนแต่ถ้าเราไปจองกับที่อื่นหรือว่าจองกับเอเจนซี่หรือว่ารถแบบว่าเอ่อเป็นรถเราไม่รู้ว่ามาจากไหนอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้เงินคืนเลยและความปลอดภัยของเราก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมด้วยเนาะนะคะนี่ดีนะพอมาถึงโรงแรมโรงแรมเขาก็ คืนเงินให้น้องเนาะก็เป็นการดีที่ว่าโรงแรมเขารับผิดชอบทีเนี้ยน้องเขาก็จะไปเที่ยวก็จะกลับเหมารถไปบขสเพื่อนๆจ๋าบอกหลายหนแล้วว่าบ้านเราเมืองไทยน่ะที่เที่ยวเยอะเลยสวยๆทั้งนั้นเที่ยวบ้านเราก็ไม่หวาดไม่ไหวเที่ยวบ้านเราก็เที่ยวไม่หมดเที่ยวไม่เที่ยวไม่แบบว่าไม่ไปไปไม่ได้ทุกที่อยู่แล้วอะนะคะเที่ยวบ้านเราเถอะปลอดภัยใช้ของไทยเงินทองเราอยู่เมืองไทยไม่รั่วไหลไปไหนเนาะนะคะอย่างน้อยๆความปลอดภัยของเราก็มีกว่าด้วยเนาะนะคะเราคลิปเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลอยู่กับป้าเดือนชาแนลนะคะขอบคุณที่รับชมเนาะนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ